ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนคลายร้อนริมทะเลในช่วงวันหยุดยาวอยู่แล้วแล้วก็ตามพวกเรา Big Map Review มาเลยครับ โดยทริปนี้เราอยู่กันที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล น้ำใสหาดสวย สถานที่ท่องเที่ยวก็มากมาย คนที่นี่ก็ใจดีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส มาแล้วประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนครับ เชิญทุกท่านพบกับ Zodiac See Sun Resort เกาะหลีเป๊ะกันได้เลยครับ เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนแลนด์มาร์คของหาดซันไรส์ในเกาะหลีเป๊ะครับ ให้บริการที่พักริมชายหาดบนหาดทรายขาว มาพร้อมกับร้านอาหารและบาร์ใกล้กับท่าเรือกันอีกด้วยนะครับ รีสอร์ทสไตล์บังกะโลแห่งนี้ นักท่องเที่ยวหรือใครหลายๆคนที่มา ก็ต้องสมญานามให้ว่าเปรียบเสมือนสวรรค์ของการพักผ่อนกันเลยทีเดียวละครับ ด้วยน้ำทะเลที่ใสกระทบกับแสงระยิบระยับพลอยทำให้ลืมเรื่องราวที่ว้าวุ่นใจ ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานไปได้ชั่วขณะเลยเลยครับ มาดูในเรื่องของห้องพักกันบ้าง มีมากมายหลากหลาย room type ครับ เป็นห้องพักสไตล์แบบบ้านเป็นหลัง บังกะโล ให้ความเป็นส่วนตัวสูง ภายในห้องก็ประกอบไปด้วยเครื่องใช้ที่มีคุณภาพ เรียกได้ว่าหรูหรากันเลยทีเดียวละครับ อาทิเช่น ชุดเครื่องนอนนุ่มๆ ทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ ตู้เซฟนิรภัย และอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งหมดด้วยกันสี่ room type ครับ ได้แก่ Deluxe Beachfront ห้องสุดหรูติดริมชายหาด Superior Sea View Double ห้องหรูพร้อมวิว Superior Sea View Twin ห้องพักเตียงคู่พร้อมวิวสวยๆ และ Superior Double Bungalow ห้องโซนหลังสุดได้บรรยากาศแบบเงียบสงบ private กันอีกด้วยเลยครับ
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need.
มาพร้อมกับอาหารเช้า ถ้าช่วงนี้โรงแรมเขาเสิร์ฟกันถึงห้องเลยนะครับ มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ถ้าเป็นช่วง high season หรือในภาวะปกติก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าเรียงราย จนเลือกตักรับประทานไม่ถูกกันเลยนะครับ นอกจากจะมีอาหารเช้า ที่นี่เขายังมี restaurant and bar กันอีกด้วยนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม บาร์ด้านข้าง เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยแหละครับบริการเช่าเรือคายัก หนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาท บอร์ด สองร้อย บาท คายักแบบใส สามร้อย บาท ราคานี้ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวห้องนี้ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลและโปรโมชั่นประจำเดือนครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามหรือสอบถามสายตรงได้ที่โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เก้า หรือเยี่ยมชม website ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Zodiac See Sun Resort ดอท คอม Facebook Fanpage Zodiac See Sun Resort กันได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดจะมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ Zodiac See Sun Resort แห่งนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว